โอ้
ทะลุข้างแก้มเลย
โหแล้วมันกัดแบบเสียงดังมากตอนแรกก็นึกว่าใหญ่นะ
ใช่
เหรอ โอ้ยหมายเด็ด
อายครับ
ผม <laughs> อายใครละคนเยอะแยะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้เด็กตกปลายังเป็นคนบ้าอยู่เหรอ อยากมาตกปลาใช่ไหมที่นี่ที่ไหนนะเนน
ก็ อยู่ในเขต
หมายก่อนหน้านี้
ใช่
ที่เคยมา
ใช่เป็นคลองปูนคลองปูนส่งน้ำ
อ่าฮะ
ใช่
แล้วบุญกับ
ที่พาหมิวกับแล้วก็ผมมาที่มาตกก็ได้ปลาไปคนละ4
น้องว่าวเนี่ย
ตัว 5 ตัว
มาแล้ว2คลิปใช่ไหม
ใช่
ก็เป็นหมายธรรมชาติ
ใช่
แล้ว2คนนี้เขาดูคลิปแล้วเขารู้สึกอยากมาใช่ไหมบุญใช่ไหมก็เลยอ้อนน้าเนนใช่ไหมให้พามาหน่อยวันนี้เราถ่ายคลิปคนบ้าเสร็จประมาณครึ่งวันก็พอมีเวลาครึ่งวันช่วงเย็นๆนะก็เลยมาถึงตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงเย็นละดังนั้นตอนเย็นแบบนี้วันนี้ยิ่งมีโอกาสนะ แล้วเด็กๆจะใช้เหยื่อแบบไหนกันวันนี้
เด็กตกปลาแอร์ไลน์ครับ
อ๋อเป็นเหยื่อเดียวกับที่พี่หมิวไอ้นี่เลย
ใช่
ช่วงนี้ต้องขยี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วปลากัดดีไหม
ดีครับกัดไม่มีคายครับ
เดี๋ยวมาลองดูครับหมายนี้น้องว่าวน้องบุญจะมีผลงานหรือเปล่าพี่หมิวเนี่ยมีผลงานมาแล้ว โอเคไปเดี๋ยวเรา
แต่จะได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนึง
โอเคเดี๋ยวเราหาผลงานเดี๋ยวเราไล่ตีจากตรงนี้ไปก่อนนะ
โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
กัด
กัดใคร
อันนั้นเอง
อยู่ไหม
อยู่
นั่นนี่
โดน
อยู่ว่ะ
ตัวไม่ใหญ่
ได้แล้วครับ <laughs> ไม้แรกนั่นเองโอ้โห ประเดิมสวย วันนี้มาตกปลากับคนบ้านะครับ FC ไม้เดียวจริงๆ
ใช่
หมายแรกนะครับรถก็ยังจอดอยู่นี่นะ
กับ เด็กตกปลาแอร์ไลน์นะครับ
สี
สีดำ
โอ้โห
นะครับผม ทะลุข้างแก้มเลย
โหแล้วมันกัดแบบเสียงดังมากตอนแรกก็นึกว่าใหญ่นะ
ใช่
โอ้เดี๋ยวไม่มีใครมองเราเลยเนี่ย <laughs> อะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย <laughs> โอ้มีกองเชียร์โอเคตามต่อครับเผื่อมีผลงานเพิ่ม
ครับโอเคครับผมครับน้ำมันขึ้นใช่ไหมเนี่ย เมื่อวานน้ำมันน้อยกว่านี้
อ๋อ
นี่น้ำมันขึ้นแล้วมันไหลแรง
กัดใครกัดบุญเหรอ นี่กัดบุญตรงนู้น
เฮ้ย
กัดเหรอนี่กัด โอ้ยเก่งรอ เก่งรอ นี่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับอันนี้เป็นแต้มที่2ครับ
ปลาช่อน
กระช่อนนี่แหละไม่ใช่กระฉง
สายสวยขึ้นมาอีกหน่อยนึง
เหยื่อตัวเดิม
พุ่งออกมาจากใต้สาหร่าย
มาอีกตัวหนึ่ง
ดูตัวเบ็ดคมมากครับวิทะลุกะโหลก
ทะลุกะโหลกเลยครับ
กลางกะโหลกเลย
นี่ยังเรายังอยู่หมายเดิมตัวแรกนะ
ใช่ตัวแรก
ยังไม่ได้ขยับไปไหนเลย
ตัวที่สองฝั่งนี้
คือไม่ว่าจะปลาเล็กปลาใหญ่นี่เสร็จเหยื่อตัวนี้หมดไหม
น่าจะเสร็จหมดแล้วเปอร์เซ็นต์คายก็ถือว่าน้อยนะเพราะว่า
จริง
ยางมันนิ่มอ่ะ
เอาละครับ
เด็กตกปลาแอร์ไลน์ครับแต้มที่สอง
โอเคครับ
ระยะเวลาแป๊บเดียวเอง
โอเค เนาะ โอ้ยหมายเด็ด โอ้โห นี่ครับ FC คนบ้าก็ตกปลาได้ <laughs> เด็กตกปลาแอร์ไลน์โอ้โหวันนี้เพียบเลยครับ ประเดิมสวยมาก โอเค โอเคครับ FC หลังจากที่ น้องบุญได้1ตัวน้าเนนได้2ตัวลุงคิดว่า ลุงไม่ตกดีกว่าเป็นตากล้องดีกว่า FC เราเน้นตรงตามสาหร่ายอ่ะ น้องว่าวกำลังตื้อ มาไกลครับนี่ FC นะครับมาทักมาทายนะฮะ นี่ เหมือนจะมีไล่ป่ะเมื่อกี้ใช่ไหมใช่ไหมกัดไหมฮะ อะไรวะเหยื่อยังลอยอยู่เลย มองไม่เห็นใช่ไหมมานี่มานี่มา
อายครับ
ผม อายใครละคนเยอะแยะ ดึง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  กัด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  กัดใหญ่ยังไงใหญ่ปะ
ใหญ่ครับ
เหรอ กล้องถ่ายไม่ถูกเลยครับตอนนี้
โหโคตรใหญ่พี่ตั้ม
ตัวนิดนึง เอาแล้วเอาแล้วไปแล้วไปแล้วนั่นเนนนั่นเนนโอ้โหตียังไงก็โดนแฮตทริก แฮตทริก โอ้ยตากล้องไม่ได้ตกเลย
ครับ
โอ้ยมี FC ซื้อน้ำมาฝากโอ้ ขอบคุณมากๆเลยครับโอ้โห
ครับ
ครับก็นี่เป็นปลาช่อนตัวที่3นะครับก็คือกัด3
สีดำตัวเดิม
ยังไม่มีพลาดเลย แล้วคืออย่างตัวเนี้ยมันไล่มาริมตลิ่งแล้วเหยื่อมันเกยผมก็เลย กระดึบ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 ให้มันเลาะข้างๆแล้วมันก็กัด
ตามมาแม่นเลย
วิ่งใช่พาสายวิ่งครับ
โอเคโอเค
นี่ครับ
กัดเบาเหรอ วันนี้มี FC ผ่านไปผ่านมาหลายคนนะครับ แล้วก็พยายามมองแล้วมองอีกมองแล้วมองอีก เอ๊ะเหมือนเด็กตกปลาเลย แต่ดูการแต่งตัวแล้วไม่ใช่นะครับ <laughs> เอ๊ะนั่นใช่น้องเบาหรือเปล่า แต่ดูจากการแต่งตัวแล้วไม่น่าใช่นะอะไรเงี้ย วนไปวนมา จนต้องจอดรถตะโกนถามนะครับ ว่าใช่หรือเปล่า อ๋อใช่ครับ ขี้เสร็จแล้วเหรอขี้ออกแล้ว กัดบุญกัดบุญ ใหญ่ป่ะ โอ้โห กำลังให้ว่าวตื้อตรงนั้นครับ นี่ไซส์สวยเลย สุดยอด
ตอนแรกครับผมเห็นมันขยับ มันเห็นผมปุ๊บมันขยับมุดหนีผมเลยย่อนไป เลยมันที่มันขยับไปหน่อยปุ๊บปุ๊บผมเขามาเอามาตรงนั้นมัน
กัดเต็มเลย
กัดปุ๊บมันมุดเข้าไปเลยครับ
แล้วเราก็รีบวัดเลยใช่ไหมไม่กล้าส่งนานนะโอ้นี่น่าจะใหญ่สุดของวันนี้แล้วนะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวตามต่อนะน่าจะมีไซส์อีก เรื่อยๆไป บุญนี่2แล้วนั่นเนนเท่าไหร่นะ3ว่าวนี่0อยู่ครับ นี่ครับมีเอฟมีนานๆนักตกปลานะครับมาตกปลาด้วย นะเขาก็เพิ่งมาเหมือนกัน
สวัสดีครับ
<laughs> น้างง นี่น้าเขาก็ใช้กบยางแก้คันเหมือนกัน อ๋อ
ผมว่าแล้วครับช่องตรงนั้น
กัด
แล้วเรียบร้อย
ต้องเช็คครับต้องเช็คครับ โอเค นี่ครับ แต้มที่ไหนเนี่ย4ครับมาแล้วแต้มที่4ครับ ช่อนเล็กช่อนน้อย มาหมดครับ สายไม่วิ่งแล้วก็เช็คนิดนึง ก็ยังใช้ได้ต่อ
ใช้ได้ต่อโอเคครับเดี๋ยวหากันต่อ
ครับ สะดุ้งอะไรอ่ะกิ่งไม้อ่ะ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยงูเห่างูเห่างูเห่า
ออกมาละเทนไหน
นี่ครับ <laughs> เดินไปนู่นไปเอามาอีกหนึ่งตัวกี่ตัวละ5โอเคตามเอาต่อเอาต่อ
โอเค
เหยื่อตัวเดิม
บุญเอาใส่ไว้แหละ ยางมันไม่เกาะ
มาเด็กๆเดี๋ยวเราเดินทางกลับ เรา มาไกลนะครับ โอเคเดี๋ยวไปหาที่ถ่ายจบนู้นดีกว่าไปโล่งๆนี่นะครับเป็นผลงานปลานะครับอันนี้ก็รวมของ เมื่อวานด้วยเนาะ ปลามันอยู่ในถังนะครับก็รวมๆกันก็ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นหมายคลองปูนลักษณะนี้ครับแต่ว่าเราก็ย้ายไปเรื่อยๆคลองปูนลักษณะนี้เนี่ยมันจะเป็นคลองที่แบบยาวแบบคือน่าจะเป็นหลายสิบกิโลเมตรใช่ไหมนั่นเอง
ยาวมากเลยเส้นนี้ยาวมากถือว่ายาวมาก
ก็ โอเควันนี้ก็โดยรวมแล้วสนุกเพลิดเพลินกันเลยทีเดียวเชียว นะก็วันนี้มาช่วงเย็นก็กัดดีอย่างที่เราคิดเลยครับ เนี่ยตัวเล็กๆตัวน้อยๆนะมันยังกัดได้เลยนะเด็กตกปลาแอร์ไลน์เนี่ยเนาะ
ใหญ่กว่าเหยื่อหน่อยเดียวเอง
เนี่ยคือเหยื่อนะครับ ก็ เอาขึ้นมาได้แต่อยู่ที่ว่าเราจะจับจังหวะวัดได้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าถ้าพูดถึงว่าเหยื่อตัวนี้เนี่ยถ้าใครใช้งานเป็นจนคล่องแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเหยื่อที่ร้ายกาจเลยไหมนั่นเองนะ
เนี่ยผมใช้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยยันวันเนี้ย
ใช้เหยื่อแค่ตัวเดียวเอง
ใช่
ซึ่งกล่องหนึ่งมีถึง3ตัว
ใช่กล่องนึงมี3ตัว ถือว่าคุ้มเลยแล้วยางนี่แบบ ยืดได้เหนียวมากยาวมาก
โอเคถึงแม้วันนี้น้องว่าว ไม่ได้ปลา
แต่ไปกัดครับ
มันกัดทุกคนแหละวันนี้แต่อยู่ที่ว่าเราจะจับจังหวะได้หรือเปล่าซึ่งน้องว่าว นี่ถ้าอยู่แถวๆบ้านเรานะบอกเลยสนุกแน่นอน
เสร็จ เสร็จเลยครับ
โอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวนะครับ ฝากไว้ด้วยครับเด็กตกปลาแอร์ไลน์กล่องละ200 บาทได้3ตัว เนี่ย3คนเนี่ยหารกันตกก็ได้นะซื้อกล่องหนึ่งเนี่ย แล้วซื้อตัวเบ็ดเพิ่ม3 โอ
ใช่ครับ
ได้นะ โอเคไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ นี่บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน